นี่คือการวิเคราะห์คะแนน T-Score วิชาภาษาไทยของรุ่น TU88 โดยข้อมูลทั้งหมดเป็นของผู้ที่สอบติดจริง และผู้ที่ถูกเรียกสำรองจนถึงคนสุดท้าย จึงสะท้อนเฉพาะกลุ่มที่แข่งขันจนได้สิทธิ์เข้าเรียนแล้วเท่านั้น ถ้าดูจากการกระจายคะแนน จะเห็นว่าค่าเฉลี่ยของภาษาไทยอยู่ที่ประมาณ 31 คะแนน และช่วงที่มีนักเรียนมากที่สุด คือช่วง T-Score ระหว่าง 30-35 การพลาดเพียง 1 ข้อ ส่งผลต่อ T-Score ประมาณ 2 คะแนน และมีผลต่ออันดับอย่างมาก โดยเฉพาะในแผนการเรียนที่คู่แข่งเบียดกันแน่น แผนวิทย์คณิต ในแผนวิทย์คณิตซึ่งเป็นแผนที่รับจำนวนมากที่สุด คะแนนภาษาไทยของเด็กส่วนใหญ่จะกระจุกตัวอยู่ในช่วงประมาณ 30-35 แต่สิ่งที่พบชัดเจนคือ เด็กที่ติดลำดับต้นๆหลายคน ไม่ได้มีคะแนนภาษาไทยสูงที่สุดของรุ่น แต่ได้คะแนนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษสูงมากแทน ทำให้บทบาทของภาษาไทยในแผนวิทย์คณิต ไม่ใช่วิชาที่ใช้แซงเพื่อน แต่เป็นวิชาที่ต้องใช้รักษาอันดับเอาไว้ เพราะเพียงแค่พลาด 2-3 ข้อ ก็อาจทำให้อันดับตกจากกลุ่มบนลงไปกลางตารางได้ทันที แม้คะแนนวิทย์หรือคณิตจะดีมากก็ตาม แผนภาษาคณิตสำหรับแผนภาษาคณิต เด็กกลุ่มนี้มักมีพื้นฐานด้านภาษาแข็งแรง จึงทำคะแนนภาษาไทยได้สูงกว่าแผนอื่น ๆ แต่กลับเสียเปรียบในคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นวิชาที่คะแนนดึงกันแรงมากทำให้ภาษาไทยกลายเป็นจุดสร้างแต้มเพิ่มของกลุ่มนี้ เด็กที่เก็บภาษาไทยได้ประมาณ 38-40 คะแนนขึ้นไป จะเห็นว่าลำดับขยับขึ้นอย่างชัดเจน และสามารถแซงเพื่อนที่เจ๋งคณิตศาสตร์กว่าได้จริง เพราะคะแนนภาษาไทยของกลุ่มสอบติดในแผนนี้ มักเป็นตัวช่วยยกระดับ Total Score อย่างแท้จริง แผนภาษาต่างประเทศทุกแผนสำหรับแผนภาษาต่างประเทศทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส เยอรมัน ญี่ปุ่น จีน สเปน หรือเกาหลี เด็กกลุ่มนี้ส่วนใหญ่มีความถนัดด้านภาษาเป็นทุนเดิม จึงทำคะแนนภาษาไทยได้ดีเช่นกัน ซึ่งเป็นจุดแข็งสำคัญ เพราะแต่ละแผนรับเพียงประมาณ 80 คน เมื่อจำนวนรับน้อยมาก อันดับสุดท้ายของผู้ที่ติดตัวจริง และผู้ที่ถูกเรียกสำรอง จึงมักแยกกันเพียงไม่กี่คะแนนเท่านั้น และในหลายปีที่ผ่านมา ภาษาไทยเป็นวิชาที่สามารถพลิกสถานการณ์ จากผู้ถูกเรียกสำรอง ให้กลายเป็นผู้ที่ได้สิทธิ์เข้าเรียนจริงได้หลายกรณี ภาพรวมสุดท้าย เมื่อรวมทุกแผนเข้าด้วยกัน ภาษาไทยในรุ่น TU88 เป็นวิชาที่ทำคะแนนเพิ่มได้ไม่ง่าย แต่กลับเป็นวิชาที่เสียคะแนนได้เร็วมาก พลาดเพียงเล็กน้อยก็ส่งผลต่ออันดับอย่างหนัก โดยเฉพาะในแผนที่มีจำนวนรับน้อยสำหรับแผนวิทย์คณิต ภาษาไทยคือวิชาที่ใช้รักษาอันดับสำหรับแผนภาษาคณิต ภาษาไทยคือพื้นที่ทำแต้มเพิ่ม และสำหรับแผนภาษาต่างประเทศทั้งหมด ภาษาไทยคือวิชาที่เปลี่ยนจากสำรองเป็นตัวจริงได้จริง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของคะแนนภาษาไทยรุ่น TU88 เพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนเห็นโครงสร้างการแข่งขันอย่างชัดเจน และเตรียมความพร้อมสำหรับปีต่อไปได้ถูกทิศทางมากขึ้น